สวัสดีค่ะ สวัสดีชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆของวันอังคารนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบสมุดพัฒนาภาษาไทยขึ้นมา แล้วฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปในหน้าที่ 14 เลยนะคะ เด็กๆคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาวิชาภาษาไทย เราก็ได้ทำไปจนถึงหน้าที่ 13 แล้วนะคะ ให้เขียนตามรอยประและหัดอ่านใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้คุณ Kru Toey จะให้เด็กๆลากเส้นโยงคำที่เหมือนกันแล้วหัดอ่านนะคะ ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เด็กๆเห็นว่าคำไหนเหมือนกัน ก็ให้โยงเส้นไปหากันเลยเห็นไหมคะ แต่ว่าค่ะเด็กๆ เราให้โยงไปอย่างเดียวมันก็จะง่ายเกินไป วันนี้คุณ Kru Toey จะมาสอนเด็กๆอ่านด้วยนะคะ และทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ นอหนู สระอา อ่านว่า นออานา นออานา คำไหนอ่านว่านาเหมือนกันคะ เด็กๆก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสองคำนี้เขียนเหมือนกันเลย นอหนูกับสระอา ก็ลากเส้นมาหากันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ หอ นอ อา หนา ไม้โท หน้า อ่านตามคุณครูเลยนะคะ หอ นอ อา หนา ไม้โท หน้า เด็กๆเห็นคำที่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ ลากไปเลยค่ะเด็กๆ เหลืออีก3คำทำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ ผอ อา ผา ผา ไม้โท ผ้า ลากไปเลยนะคะเด็กๆ เห็นแล้วที่เหมือนกันนะคะ ปลอ ลอ อา ปลา อ่านตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ปอ ลอ อา ปลา เด็กๆเห็นคำว่าปลาเหมือนกันหรือยังคะ เห็นแล้วลากไปเลย ปึ๊บ คำสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ลากไปหากัน เด็กๆหัดอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ยอ อา ยา ยาไม้เอก ย่า หน้าที่ 14 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆมาดูหน้าที่ 15 วันนี้ในวิชาภาษาไทยคุณ Kru Toey จะให้การบ้านเด็กๆแค่ 2 หน้าเท่านั้นนะคะ หน้านี้ก็คือให้เด็กๆลากเส้นคำที่อ่านให้ตรงกับรูปภาพ คำนี้อ่านว่า ยออายา ยาไม้เอก ย่า ย่านี้หมายถึงย่าที่เป็นคนนะคะเด็กๆ ถ้าเป็นย่ายอยักษ์หมายถึงย่าที่เป็นคนหรือคุณย่าของเรา อันไหนเป็นคุณย่าคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเห็นแล้วนะคะ เด็กๆลากมาหาคุณย่าเลย คำที่สอง ปอ ลอ อา ปลา คำไหนคะ ภาพไหนเป็นปลาคะเด็กๆ เมื่อเห็นแล้วลากไปเลยนะคะ คำที่สามค่ะ งอ อา งา อ่านตามคุณครูนะคะ งอ อา งา เห็นงาช้างแล้วใช่ไหมคะ ลากไปเลย เหลืออีกสองคำค่ะเด็กๆ หอ ยอ อา หยา ไม่โท ย่า ย่าหอหีบยอหญิงตัวนี้นะคะ หมายถึงหญ้าที่ไม่ใช่คนนะคะ เด็กๆ คือต้นหญ้านะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ หอ นอ อา หนา ไม้โท หน้า ลากไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ทำได้ไหมคะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาและทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 14 และหน้าที่ 15 อย่าลืมหัดอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูในคลิปด้วยนะคะ แล้วกลับมาเรียนด้วยกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ